ที่แห่งนี้ อบอวลไปด้วยไออุ่นแห่งรัก ที่แห่งนี้ เราเรียกว่าบ้าน บ้านที่คอยเป็นที่ชาร์จพลังใจ เติมพลังกายของข้าราชการตำรวจและครอบครัว กว่า 38 ปีที่บ้านหลังนี้ในนามสมาคมแม่บ้านตำรวจได้สร้างขวัญกำลังใจ ยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผ่านกิจกรรมโครงการที่ตอบสนองความจำเป็นในการพัฒนา สนับสนุน ส่งเสริม และต่อยอด เพื่อนำไปสู่การสร้างความยั่งยืนในด้านคุณภาพชีวิตแก่ครอบครัวตำรวจ จากความตั้งใจที่จะสร้างบ้านหลังนี้ให้อบอุ่น แข็งแรง และสง่างาม ภายใต้แนวทางปฏิบัติที่ดีของอดีตนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจแต่ละสมัย สู่การสานต่อกิจกรรมแห่งความสามัคคี เสริมศักยภาพ สร้างความสง่างาม ผ่านภาพลักษณ์ของเหล่าสมาชิกแม่บ้านตำรวจ คุณกนกวรรณ พันเพชร นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ ภริยาพลตำรวจเอกกิตตรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในวาระการบริหารงานสมาคมแม่บ้านตำรวจ ปีพุทธศักราช 2568 วิสัยทัศน์ ส่งเสริม พัฒนา รู้หน้าที่ ยืนเคียงข้าง สร้างขวัญกำลังใจ พันธกิจ 1. ถวายความจงรักภักดี เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ 2. สนับสนุนภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 3. พัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของครอบครัวตำรวจ 4. ส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคี และภาพลักษณ์ที่ดีของแม่บ้านตำรวจ 5. พัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ของสมาคมแม่บ้านตำรวจ นโยบาย สมาคมแม่บ้านตำรวจ เป็นองค์การสถานสาธารณกุศลที่ส่งต่อความสุข การสร้างขวัญและกำลังใจ รวมถึงโอกาสผ่านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัวตำรวจ ควบคู่การรักษาภาพลักษณ์ที่งดงามของแม่บ้านตำรวจ และเป็นหลังบ้านที่คอยสนับสนุน เคียงข้าง และให้กำลังใจข้าราชการตำรวจในทุกสถานการณ์ อัตลักษณ์ H Happiness ส่งต่อความสุข องค์กรที่ส่งต่อความสุข สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เพื่อนสมาชิกและครอบครัวตำรวจ O Opportunity ส่งต่อโอกาส องค์กรที่ส่งต่อโอกาสผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆ ที่พัฒนาและต่อยอดคุณภาพชีวิตของครอบครัวตำรวจ M Magnificent ความสง่างาม มีความสง่างาม ทักษะ และมีความรู้ที่ทันสมัย E Empowering เป็นหลังบ้านที่คอยสนับสนุน เคียงข้าง และให้กำลังใจข้าราชการตำรวจในทุกสถานการณ์ โครงการตามนโยบายของสมาคมแม่บ้านตำรวจ ในปีพุทธศักราช 2568 ด้านการพัฒนาสังคม มุ่งเน้นการพัฒนาสังคม ผ่านกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เทิดพระเกียรติ ด้วยการถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ สนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และสนับสนุนภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมถึงกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ที่สร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาอันดี ระหว่างสมาคมแม่บ้านตำรวจกับชุมชน และสังคม ดังนี้ 1. ภารกิจรับส่งเสด็จพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ 2. งานกาชาด 3. งานเพื่อนพึ่งพา 4. โครงการจิตอาสา ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตครอบครัวตำรวจ มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตครอบครัวตำรวจ ผ่านโครงการ และกิจกรรมที่มีสวัสดิการ ขวัญกำลังใจ รายได้ ครอบคลุมทั้งด้านกายภาพ จิตใจ และสังคม รวมถึงการพัฒนาต่อยอดศักยภาพทางด้านอาชีพของครอบครัวตำรวจ และสมาชิกแม่บ้านตำรวจ อีกทั้งผลักดันเรื่องการบริหารจัดการทางด้านการเงิน เพื่อวางแผนการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และสนับสนุนการศึกษาของบุตรข้าราชการตำรวจ ดังนี้ 1. โครงการ One Province One Product หรือ OPOP 2. โครงการ ครอบครัวตำรวจ เราไม่ทิ้งกัน 3. ทุนการศึกษาบุตรข้าราชการตำรวจ 4. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ Happy Money in Action ส่งสุขทางการเงิน เพื่อครอบครัวตำรวจไทย ด้านการพัฒนาคน มุ่งเน้นการพัฒนาคนให้ได้รับโอกาสที่เท่าเทียม สร้างการศึกษา การนำธรรมะมาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาจิตใจ และเป็นแนวทางในการทำงานและการดำเนินชีวิต และส่งเสริมให้เด็กได้มีโอกาสและพื้นที่ในการแสดงออกครอบคลุมทางด้านการศึกษา ทักษะอาชีพ และการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม 1. โครงการพัฒนาทักษะของแม่บ้านตำรวจ 2. โครงการแสงธรรมนำใจ 3. โครงการส่งเสริมศักยภาพบุตรข้าราชการตำรวจ
รักเธออย่างสุดหัวใจ ให้เป็นแสงจันทร์เป็นหัวใจจะเป็น ให้เธอ เคียงข้างอยู่เสมอเพราะรักเธอตำรวจไทย